ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Velo อาจจะ Moon อีกครั้งเมื่อมีการ partner กับ Definix เพื่อจะเข้าไปสู่ในโลกของ Binance Smart Chain ฉะนั้นข้อมูลนี้น่าสนใจมากๆ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon เนื่องจาก Velo วันนี้ได้ทำการ partner กับ Definix นะครับ ฉะนั้นเราจะมาอธิบาย 2 ประเด็นนะครับ คือ Definix กับ Velo Lab นะครับ และก็จะไปสู่การบทสรุปว่าทั้งสอง องค์กรนี้มีการจับมือกัน เพื่อจะเติบโตในด้านไหน และรายละเอียดเป็นอย่างไร ฉะนั้นในคลิปนี้เป็นเรื่องสำคัญ ก่อนอื่นนะครับ Velo นะ ถ้าเปรียบเทียบนะครับว่า Velo เนี่ยคืออะไร Velo นะครับก็คือว่าเป็น โปรโตคอลอันหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า Velo Protocol นะครับคือการโอนเงินแบบไร้พรมแดน มีการโอนเงินที่รวดเร็วต้นทุนถูกนะครับ แล้วก็ไวนะครับ และก็การโอนเงินเนี่ยก็มีความแม่นยำและถูกต้องด้วย เนื่องจากว่าการโอนเงินในระบบธนาคารแบบดั้งเดิมเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3-5 วันนะครับ ก็จะสามารถทำการโอนเงินได้นะครับ ยิ่งบริษัทข้ามชาติเนี่ยต้องการโอนเงินเป็นจำนวนเยอะเท่าไหร่เนี่ย มันก็ต้องใช้ ต้นทุนที่ถูกนะครับ แล้วก็เรื่องของการโอนที่รวดเร็วขึ้น ฉะนั้น Velo Lab เนี่ยคือคำตอบนะครับในการโอนเงินไร้พรมแดนนั่นเอง ที่จะมุ่งเน้นนะครับผ่านระบบ Smart Contract ของ XLM หรือ Stellar นะครับ เพราะว่า ทาง Velo เนี่ยมีการจับมือกับ Stellar เพื่อจะทำการพัฒนาระบบการโอนเงินไร้พรมแดน จนทำให้ Velo นะครับตอนนี้มีทั้งหมด 13 partner หลักนะครับที่เป็นบริษัทชั้นนำทั่วโลก เพื่อจะทำการโอนเงินเนี่ยข้ามประเทศนั่นเอง ถ้าพูดถึง Velo Lab นะครับก็มีการจับมือไม่ว่าจะเป็น Tempo แล้วก็ ระบบเครือข่ายบล็อกเชนของ Stellar นะครับที่จะสามารถที่จะใช้ Smart Contract เนี่ยจะพัฒนาโปรเจกต์ไปร่วมกัน เพื่อจะทำให้การเงินเนี่ยมันโอนสะดวกง่ายและรวดเร็วเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้นะครับความที่ Velo มีจุดเด่นตรงนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับตระกูลของ XRP และ XLM นะครับที่ มีเหรียญให้ท่านเทรดอยู่บนกระดานนะ และจุดเด่นของมันคือเมื่อมันมีเหรียญนะครับให้เทรดอยู่บนกระดานก็จะทำให้ รูปแบบนะครับการเก็งกำไรเนี่ยจะคล้ายๆกับ XRP กับ XLM ใครเป็นสาย Passive Income นะครับชอบ XRP XLM บ้างกด1นะครับ Velo เป็นคำตอบนะ ที่เป็นสายนี้ที่ชอบ ส่วนใหญ่เป็นใครเป็นสายซิ่งกด2นะครับ เหรียญนี้ไม่เหมาะกับท่าน ผมบอกประมาณนี้นะครับ แต่พอเวลามันพุ่งก็พุ่งเลย และข่าวนี้น่าจะทำให้ Velo เนี่ยเริ่มมีอาการนะครับ ที่กราฟเนี่ยจะมีการพุ่งขึ้นมาบ้าง โอเคนะ Velo นะครับ ถูกก่อตั้งเมื่อปี 2018 โดยคุณชัชวาล เจียรวนนท์นะครับ เจ้าของทายาทชื่อดังของ CP นะครับ ในเครือ CP นั่นแหละของคุณธานินทร์ เจียรวนนท์นะครับ และมีที่ปรึกษาเป็นเจฟ แมคคาเลสหรืออดีตผู้ก่อตั้ง Ripple และ Stellar นะครับ มาเป็นที่ปรึกษาโดย Velo Lab เนี่ยตั้งเป้าที่จะเป็นเครือข่ายการชำระเงินที่สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับ และสามารถใช้ได้ทั่วโลก แต่พอยแรกตอนแรกนะครับ Velo เนี่ยเริ่มจากประเทศไทยแล้วก็ Southeast Asia เนี่ยแหละ ฉะนั้น Velo นะครับ โดยทั่วไปก็คือการโอนเงินข้ามประเทศนะครับ แล้วเขาก็มีการจับมือกับ Definix นะครับฉะนั้น Definix เป็นแพลตฟอร์ม DeFi Feature ชื่อดังอย่าง Rebalancing นะครับ Farming ซึ่งมีการปรับสมดุลระหว่างสินทรัพย์ เพื่อจัดการความเสี่ยงของ Portfolio และแพลตฟอร์มในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลบน DeFi หรือเราเรียกว่า Decentralized Exchange หรือ DEX นะครับ ไปจนถึงการทำ Yield Farming ปัจจุบัน Definix นะครับทำงานอยู่บนเครือข่ายบล็อกเชนระดับโลกนะครับ 2 แห่งได้แก่ Binance Smart Chain แล้วก็ Ken Chain นั่นเอง ดังนั้น Definix เมื่อมีการ Definix เมื่อมีการจับมือกับ Velo นะครับ point หลักๆสำคัญก็คือว่า Velo เนี่ยตั้งใจที่จะทำตรงนี้นะครับ เพื่อจะเข้าไปใน Binance นั่นเองนะครับ โดยการที่เข้าไปใน Binance เนี่ยเพื่อจะทำการให้ Velo เนี่ยเป็นที่รู้จักนะเป็นประเด็นแรกนะครับ คือเป็นที่รู้จักสำหรับคนทั่วไปมากขึ้น และประเด็นที่2นะครับคือ Velo เนี่ยอยากที่จะให้เครือข่ายของตัวเองเนี่ยมันอยู่ในโลกของ DeFi เอาไปทีละประเด็นก่อน ประเด็นแรกนะครับคือเรื่องของผลตอบแทน Velo เมื่อเข้าไปใน Binance Smart Chain แล้วมีการจับมือกับDefinix นะครับเขาตั้งใจแล้วแหละว่าเขาเนี่ยจะทำการให้คนเนี่ยรู้จักกับเหรียญนี้มากขึ้น โดยการเข้าไป pool เหรียญนะครับ ซึ่งค่าเงินหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นตระกูลของ Binance นะครับ เพราะอยู่ในเครือข่าย Binance Smart Chain นี่เริ่มตระกูลของ Binance ก่อน ไม่ว่าจะมี BNB นะครับ แล้วก็มี Phoenix นะครับ แล้วก็มี BUSD เนี่ยเป็นของ Binance ทั้งนั้น ฉะนั้นโทเค็น Velo นะครับจำนวน100ล้านเหรียญเนี่ยมูลค่าประมาณ 1,673 ล้าน382,549 บาทนะครับณวันที่ 27 กันยายนปี 2564 จะถูกผลักบนแพลตฟอร์ม DeFi ของ Definix นั่นเองนะครับ ฉะนั้นความร่วมมือนี้เป็นก้าวแรกนะครับที่ Velo เนี่ยจะมีรูปแบบ DEX นะครับหรือว่า Decentralized นะครับและมีการเชื่อมโยงกับโทเค็นจนทำให้โทเค็นเนี่ยมีโอกาสได้เติบโตมากขึ้นนะครับรวมถึงโทเค็นต่างๆนะครับรวมถึงการที่ Velo เนี่ยตั้งใจจะ partner กับ Definix เนี่ยตั้งใจที่จะทำให้ราคาของเหรียญ Velo มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นตอนนี้ราคาของ Velo นะครับมีการซื้อขายประมาณ 5 ในกระดาน Bitazza ประมาณ 14-15 บาท 13-15 บาทลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ ผมดูที่แล้วจากปลายปีนะปี 2 ปีที่แล้วในช่วงปลายปี Velo จะมีโปรเจกต์ใหญ่ ทุกปลายปีเลยน่าจะมีการโอนเหรียญอย่างคับคั่งนะครับ จนทำให้ราคาของ Velo สูงขึ้นเป็นพิเศษในรอบปลายปีถ้าเกิดใครจะซิ่งนะครับก็ผมไม่ค่อยแนะนำนะเหรียญนี้แต่ใครชอบสาย Passive Income ผมแนะนำเลยนะครับนั้น Velo นะยิ่งมีการจับมือกับ Definix เท่าไหร่นะครับ Definix เท่าไหร่เนี่ย ราคาก็ยิ่งเติบโตมากขึ้นนะครับแล้วผมคิดว่าพอมี ไอ้แพลตฟอร์ม DeFi เป็นของตัวเองเนี่ย Velo นะครับแล้วก็เอาเรื่องของ ไอ้เหรียญนะครับที่เป็น Stable Coin ที่เป็น partner ของ Velo มาอย่าง Binance นะครับเข้ามาช่วยเนี่ยผมว่า Velo เนี่ยน่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ เริ่มที่จะมีการเติบโตมากขึ้นนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่า Velo เนี่ย เขาจะมีวิสัยทัศน์ยังไงแล้วเขาจะเคลื่อนรูปแบบการทำงานของเขาอย่างไรต่อไปนั้นท่านผู้ชมนะครับใครว่า Velo จะราคาจะพุ่งแน่ในปลายปีนี้กด1นะครับใครว่าไม่พุ่งกด2ไม่เป็นไรนะครับคำตอบนี้อาจจะผิดหรืออาจจะถูกไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกสามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมด4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Crypto Community นะครับก็ทักมาได้เลยเพราะในไลน์กลุ่มนี้ฟรีและก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและจะช่วยในท่านในการลงทุนด้วยกัน แนะนำนะครับว่าในกลุ่มนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆเพื่อจะเข้าใจในการลงทุนมากขึ้นและผมแนะนำว่า มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ากลุ่ม Signal นะครับก็จะช่วยท่านในการลงทุนนะครับทั้งตลาด spot ตลาด future แล้วก็การเทรดรายวันก็จะมีหมดเลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่า Velo จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำสามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อย 1 เครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้